อ้าวสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูปูนะครับจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเล่มที่สองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราครูปูขออนุญาตนะครับ ทบทวนนะครับ เกี่ยวกับส่วนประกอบของมุมนะครับ เราไปดูในหนังสือนะครับ ส่วนประกอบของมุมนะครับ แล้วก็การเรียกชื่อมุมนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับที่เราเคยทำนะครับจำได้ไหมที่คุณครูให้พับกระดาษนะครับ เพื่อสร้างอะไรครับ เพื่อสร้าง เพื่อสร้างเครื่องมือวัดมุมนะครับ เครื่องมือวัดมุมที่เราสร้างก็คือ เราจะสร้างเครื่องมือวัดมุมฉากใช่ไหมครับ ครั้งนี้นักเรียนดูนะครับ ถ้าเขาบอกว่า พับกระดาษตามรูปนะครับ พับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามหนูสังเกตอะไรครับ หนูจะได้มุมใช่ไหมครับ ที่มีขีดสีแดงเนี่ยเป็นมุมสีแหลม เป็นมุมแหลมนะครับ ที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยบอกให้เธอดูว่ากำหนดจุด A B C ดังรูป ให้ลากเส้น ลากอะไรครับ ตรงนี้อะไรครับ ตรงนี้เรียกว่ารังสี เอ บี รังสี เอ บี ใช่ไหมครับขออนุญาตลบข้างบนก่อน เขาให้เราวาดใช่ไหมครับโผล่มาเขาให้เราลากเส้นรังสี เอ บี เราก็ลากจากอะไรครับ B ไป A เราก็ลากขึ้นไป B ไป A ครับ และอะไรครับ B ไป C B ไป C จะเห็นว่า A ไป B ไป A B ไป C เนี่ยเป็นรังสี เมื่อลากแล้วพบว่ารังสีสองเส้นจะมีจุดปลายเดียวกันที่จุดอะไรครับ จุด B ตรงนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือจุดปลาย หรือจุดที่มันเป็นมุมนั่นเองนะครับ เป็นมุมนั่นเอง ไปดูต่อนะครับ รังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเดียวกันเรียกว่ามุมอ่ะเราตอบไปแล้วเนาะ ทีนี้ไปดูส่วนประกอบนิดหนึ่ง เขาบอกว่าจุดยอดมุม จุดยอดมุมคือจุดไหน คือจุดตรงนี้เองครับ จุดตรงนี้ แขนของมุมเนี่ยจะประกอบไปด้วยแขนตัวนี้กับแขนตัวนี้ มุมหนึ่งมุมเนี่ยมันก็จะมีแขนสองแขนนั่นเองนะครับ ต่อไป จุดปลายอ่ะตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปดูตรงนี้หน่อยอ่ะไปดูว่าจากรูปจุด O เป็นจุดปลายของรังสี โอ ที O ไป T อ่ะ O ไป T และ O ไป N O ไป N นะครับ จะได้ว่าจุด O จุด O จุด O ตรงนี้นะ จุด O ตรงนี้นะ เป็นจุดยอดมุม และรังสี โอ ที O ไป T รังสี O ไป N เป็นแขนของมุม ซึ่งแขนของมุมก็คือตรงนี้ แขนของมุมทั้งสองอัน ตรงนี้คือ โอ ที ตรงนี้คือ โอ เอ็น รังสีทั้งคู่นะครับ เราจะเขียนแทนด้วยเป็นไงครับสัญลักษณ์มุม ที โอ เอ็น หรือนี่ที่ครูเคยสอนไปแล้วว่ามันมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงจุดยอดมุมนะครับ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างหน้าก็ได้ แต่อันที่สองเนี่ยจะไม่ค่อยนิยม อันแรกจะเป็นอันที่นิยมนะครับ แต่นักเรียนต้องรู้ไว้ทั้งสองอันนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ขออนุญาตนิดนึง ฟืด ต่อไปนะครับ ในทางปฏิบัติอาจไม่เขียนจุดบนรังสี สังเกตไหมครับ เส้นนี้ครับ เกิดจากอะไรครับ รังสี โอ ที รังสี โอ ที ก็คือเส้นนี้ กับรังสี โอ เอ็น นี่ครับ คือเราจะเขียนจุดหรือไม่จุดก็ได้ การเขียนจุดก็หมายถึงว่ามันอยู่บนเส้นตรงหรือหรืออยู่บนรังสีนั้นนั่นเองนะครับ เราจะเขียนหรือไม่เขียนไม่ผิดนะ ตอนนี้นะ อันนี้นะครับ อันที่เราเห็นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้มันเป็นเอ่อรังสีใช่ไหมต่อไปครับ ไม่เขียนหัวลูกศร ไม่เขียนหัวลูกศรมันคืออะไรครับ มันคือส่วนของเส้นตรง ถ้าอันนี้เราเขียนแล้วคือส่วนของเส้นตรง โอ ที กับส่วนเส้นตรง โอ เอ็น แต่ถ้าข้างบนก็เป็นอะไรครับ รังสี โอ ที กับรังสี โอ เอ็น นั่นเองครับ ถ้าเขาถามว่าแขนของมุมคืออะไรนะครับ อ่ะต่อไป ในกรณีที่มีจุดยอดมุมเพียงจุดเดียว จุดยอดมุมเพียงจุดเดียว การเรียกชื่อมุมอาจเรียกตามชื่อมุมจุดยอดนั้นได้ อ้าว ถ้ามันมีมุมเดียว ทำไมครับ จากที่เราเขียนว่ามุม เอ บี ซี อ่านี้ใช่ไหม จากที่เราเขียนว่ามุม เอ บี ซี หรือมุม ซี บี เอ ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันมีมุมเดียวเราอาจจะเขียนแทนเฉยๆว่ามุม B เฉยๆ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีเอ่อสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนตัว B เอาจุดยอดมุมไปเขียนอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ทำไมครับ มันมีจุดยอดมุมเนี่ยของหลายมุมอยู่ด้วยกันเนี่ย อาจใช้ตัวเลขกำกับ อ่า ตัวเลขกำกับยังไงครับ ดูเลยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มุม B มุม มุม สังเกตไหมจุดหมุนคือจุด B อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ รูปนี้นะ จุดหมุนคือจุด B อย่างเดียวเลยนะครับ แต่มันมี C B A A B D สังเกตไหมเขาทำยังไงครับ เขาใช้นี่ใช้ตัวเลขแทนมุม ตัวแรกแทนมุม กลายเป็นมุมหนึ่งก็เลขหนึ่งแล้วก็มีเครื่องหมายมุม เลขสองแล้วก็มีเครื่องหมายมุมก็ได้ แต่ต้องเขียนตรงนี้ให้ด้วยนะครับว่ามุม A B C มุม A B D นะครับ แล้วเขาก็ใช้สัญลักษณ์แทนนะ แต่ไม่นิยมใช้ตัวเลขกำกับเพื่ออ้างอิง เห็นไหม เขาจะไม่นิยมใช้ตัวเลขเพื่ออ้างอิงตรงนี้ แต่จะเขียนเป็นข้างในวงเล็บว่าเป็นมุมอะไรเท่านั้นนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปในอันนี้นะครับ เป็นในหนังสือนะครับ ในหน้าที่อะไรเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ในหน้าที่เท่าไหร่ อู้ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ นักเรียนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถทำตามไปได้นะครับ อ่า เริ่มต้น ขอดูตัวอย่างหน่อย นี่คือตัวอย่างของเขานะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่า เขียนชื่อมุม อ่า เราทำปากกาสี สีดำเลย เออ สีนี่ สีน้ำเงินนี่แหละ อ่า เห็นไหม เขาเขียนชื่อมุมสองมุมเลยเห็นไหม มุม D E F หรือมุม F E D นะครับ จุดยอดมุมคือจุด E แขนของมุมประกอบไปด้วยสองข้างคืออะไรครับ รังสี E D กับรังสี E F ใช่ไหมครับ อ้าว เรามาทำกันเลย ชื่อมุม อันนี้ก็มีอยู่สามอันก็เริ่มจากมุม T P N อ่า ใส่เครื่องหมาย หรือ N P T ใส่เครื่องหมายด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป จุดยอดมุมครับ จุดยอดมุมคือจุดอะไรครับ จุด P นะครับ จุด P แขนของมุมมีสองแขนเนาะ มีแขนตัวนี้กับแขนตรงนี้ และเป็นรังสีด้วย เราก็เริ่มจากอะไรครับ รังสี P T ใส่หัวลูกศร รังสี P N ใส่หัวลูกศรด้วยนะครับ ให้สวยงาม ไปดูมุมต่อไป มุมต่อไปเป็นมุมอะไรนะ มุมต่อไปนะครับ ขอปากกาเล็กหน่อย มุมต่อไปสังเกตได้ว่าเป็นมุมอะไรครับ ฟืบมาเลย เริ่มจากมุม A B C หรือมุม C B A นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ดูซิจุดยอดมุม จุดยอดมุมคือจุดอะไรครับ คือจุด จุดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ คือจุด B แขนของมุมเราก็แบ่ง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 แขนของมุมเลยครับ มีหัวข้างเดียวก็รังสี B A กับรังสีอะไรครับ B C นั่นเอง อาจจะเขียนไม่สวยนะครับ เขียนไม่สวย ว่าอ่าอ่ารังสี บี ซี นั่นเอง ต่อไป อ่ะข้อที่สาม ข้อที่สามชื่อมุมอะไรเราก็เริ่มเลยครับ มุม Z Y N หรือมุม N Y Z จุดยอดคือจุด Y แขนของมุมเป็นรังสีรังสีอะไรครับ Y Z รังสี Y Z กับรังสี Y N นั่นเองนะครับ เป็นรังสี Y N นั่นเองนะครับ เสร็จไหมครับ อ้าวครูดูให้ไม่ดู ทำให้ดูนะ นักเรียนจะได้ อ่า ใครที่ไม่ทันนะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้ อ่า ต่อไป ต่อไป ข้อที่หน้านี้ครับ ข้างล่างครับ เขาบอกว่า ให้เขียนมุมสองมุมที่มีแขนร่วมกันนะครับ อันดับแรกเลยครับ มุมสองมุมที่มีแขนร่วมกัน พร้อมตั้งชื่อมุม อันดับแรกเราใช้ไม้บรรทัดวาดก่อนครับ เส้นก่อนเลย หนึ่งเส้น เอออ่า ใส่หัวลูกศรเป็นรังสีซะ เป็นจุดหมุนกันหนึ่งจุด ลากไปอีกเส้นหนึ่ง ลากไปก่อนไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตั้งเลยครับ A B C A B C จะเห็นได้ว่ามีแขมีกี่มุมครับ มีมุมเดียว ทีนี้ทำไงล่ะครับ ให้มันมีอีกมุมนึง แล้วก็ต้องสร้างมุมมุมโดยให้มันเป็นจุดหมุนที่จุด B แล้วก็เริ่มมาปืดนี่ก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ มุม D จะสังเกตว่า แขนที่เราใช้ร่วมกันคือแขนอะไรครับ รังสี บี ซี ทำให้มีอะไรครับ มุมที่หนึ่ง มุมที่สองนั่นเอง นี่ มุมที่ มุมที่สอง นี่ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง ตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าเขาจะตั้งชื่อมุมที่หนึ่งก็ชื่อว่าอะไรครับ A B C นะครับ อีกมุมหนึ่งคืออะไรครับ มุม มุมอะไร มุมอะไร ถ้าเราตั้งชื่อเราก็ตั้งชื่อว่า C B D นั่นเองครับ สองมุม นะครับ เรียบร้อยครับ จบนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ ไปต่อ อ่า ฟืบขออนุญาตย่อ อ่า ทีนี้มาแล้วครับ ตรวจ ตรวจสอบความเข้าใจครับ ตรวจสอบความเข้าใจครับ เขียน มุม เอ็ม เค เอ็น พร้อมเขียนชื่อจุดยอดมุมและแขนของมุมให้เขียนจุดยอดและแขน อันดับแรกสร้างก่อนเลยครับ สร้างไงครับ ถ้าสร้างไม่เป็นเอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นตรงก่อนหนึ่งเส้น นี่ทำเป็นรังสีซะ จากนั้นทำไงครับ ก็ลากเส้นลงไปครับ ให้มันเอ่อมาต่อกันหรือมาเชื่อมต่อกันที่จุดใดจุดหนึ่ง จากนั้นตั้งชื่อเลยครับว่า N K M นะครับ โดยทำไมต้องเอา เอาตัว K ไว้ตรงนี้ เพราะ K คือจุดยอดนั่นเอง จุดยอดก็คือจุด K แขนของมุมก็คืออะไรครับ รังสี เค เอ็น นี่รังสี เค เอ็น กับรังสี เค เอ็ม นั่นเองครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนครับ นี่คือ ได้ทั้งจุดยอดแล้วก็แขนของมุม ถามว่าเราสร้างมุมที่มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมในส่วนตรงนี้ที่มุมได้เพราะเขาไม่ได้กำหนดมานะครับ ขอให้มีจุดปลายมาเชื่อมกันหนึ่งจุด ก็จะเกิดมุมทันทีเลยครับ จุดปลายมาเชื่อมกันหนึ่งจุด ก็จะเกิดมุมทันทีเองนะครับ ต่อไปครับ จากรูปเขียนชื่อ มุมที่เป็นมุมที่แตกต่างกันมากที่สุด เอาละทีนี้ครับจะสังเกตว่า โอ้โห มันมีจุด เชื่อมกันอยู่ที่จุด x ใช่ไหมครับ และทีนี้เราจะทำยังไงครับ เราก็ทำได้โดยการไล่มุมครับ โดยการเราขีดมุมนี้ก่อนครับให้เป็นมุมที่หนึ่ง เราก็บอกเลยมุมแรกของเราคือมุม A X D มุมที่หนึ่ง ต่อไปครับเราก็ขีดมุมนี้กับมุมนี้ครับ เป็นมุมที่ สอง เราก็ไล่ไปเป็น มุม A X C มุมที่สอง มุมที่สองของเรานะครับ ต่อไปทำไมครับ เราก็ขีดมุมนี้ไปถึงมุมนี้ครับ ไล่เป็นมุมที่ สาม ก็เป็นอะไรครับ A X B เป็นมุมที่สาม ทำไงต่อ A เราใช้ทุกอันแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนอันครับ เราก็เริ่มจุดจากจุดไหนครับ จากจุดนี้ครับ ไปจุดนี้ครับ เป็นมุมที่สี่ ได้เป็นอะไรครับ มุม D X สี่ จากนั้นไปต่อจากมุมนี้ไปมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ ห้า ได้เป็นอะไรครับ D X B หมดยัง หมดแล้วเราก็เริ่มจากมุม C ครับ มุม C ตรงนี้เป็นมุมที่หก มุมอะไรครับ C X B ไปไหนได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้ครับ เขียนชื่อมุมแตกต่างกันได้มากที่สุดได้เท่ากับ หก มุมครับ หก มุมเท่านั้น ใครเขียนเกินมาก็ ผิดนะครับ มันก็จะซ้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปดูนิดนึง สิ่งที่ได้เรียนรู้ครับ จากอันนี้นะครับทำไงครับ มุมและรังสีแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร มุมและรังสี มุมและรังสีแตกต่างไง มุมคือส่วนที่จุดปลายของรังสีมาบรรจบกันใช่ไหมครับ แต่รังสีเป็นไงครับ รังสีก็เป็นเพียง ส่วนเอ่อเป็นเส้นเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีมุม มันจะเกิดมุมได้ก็ ทำไมครับ มันจะเกิดมุมได้ก็ต่อเมื่อมันมีจุดปลายร่วมกัน หรือมีจุดตัด มันจะทำให้เกิดมุมนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามุมมีจุดตัดหรือจุดปลายร่วมกัน แต่รังสีเป็นเพียงเส้นอย่างเดียวนะครับ เป็นเส้นที่พุ่งออกไป รู้จุดกำเนิดแต่ไม่รู้จุดที่สิ้นสุดนะครับ อันนี้ครูไม่เขียนให้นะ สิ่งที่เรียนรู้นะ สอง เขียน มุมที่มีรังสี อี เอส และรังสี อี ที เป็นแขนขันแขนของมุม พร้อมบอกชื่อมุมและจุดยอด สังเกตไหมครับ มันออกจากจุดอะไรครับ จุด E เหมือนกัน เราจุดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว E อ่ะรังสีก็พืดออกไป ตรงนี้เป็น อี เอส อี เอส นะครับ หัวลูกศรนะ พืดออกไป ตรงนี้เป็น E เลยครับ อี ที ครับ เราก็จะได้มุมออกมา ใช้ไม้บรรทัดนะครับ มันจะได้ตรง ชื่อมุม S อี ที ชื่อจุดยอดมุมคือจุด E นั่นเอง นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ ในหนังสือเนาะถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะไป ทำในแบบฝึกหัดนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยครับ ได้ ใช้เวลานะครับ ความรู้ที่ได้ในการสอนวันนี้นำไปทำในแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ